Welcome back to Channel สองพันยี่สิบห้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความตื่นเต้นครั้งใหม่ในโลกของรถ crossover ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างร้อนแรง สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Xpander รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนทำให้หลายคนต้องเหลียวมองตั้งแต่แรกเห็นเส้นสายภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวดุดัน และทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมไฟหน้าแบบใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีเลดอย่างเต็มรูปแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและหรูหราในเวลาเดียวกัน ช่วงล่างถูกปรับใหม่เพื่อให้เกาะถนนดีขึ้นไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัดด้านข้างตัวรถมีการเล่นเส้นที่ทำให้ดูมีมิติพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ตให้กับคันนี้หลังคาดีไซน์แบบลอยตัวเสริมให้ตัวรถดูทันสมัยลงตัวสุดๆเมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความกว้างขวางและทันสมัยมากขึ้นวัสดุที่ใช้ดูพรีเมียมขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบกระชับนั่งสบายแม้จะเดินทางไกลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตจออินโฟเทนเมนต์กลางดีไซน์ใหม่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเพิ่มความหรูและล้ำยุคระบบปรับอากาศแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารแถวหลังเพื่อความสบายของทุกคนภายในรถและยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวที่นั่งความเงียบในห้องโดยสารก็ดีขึ้นเพราะ Mitsubishi ได้ใส่วัสดุดูดซับเสียงรบกวนหนมหากขึ้นกว่ารุ่นเดิมขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Xpander ใหม่ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดียิ่งขึ้นอัตราเร่งมาไวและนุ่มนวลเกียร์อัตโนมัติทำงานได้เรียบเนียนให้ทั้งความประหยัดน้ำมันและพลังในการขับขี่ระบบช่วงล่างที่ขึ้นชื่อว่าหนึบและนุ่มยังคงรักษามาตรฐานพร้อมปรับปรุงให้มั่นใจเวลาขับบนถนนขรุขระหรือเข้าโค้งด้วยความเร็วความสมดุลของตัวรถดีกว่าเดิมชัดเจนทำให้เหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกลในเรื่องระบบความปลอดภัย Mitsubishi ใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างมากรวมถึงถุงลมนิรภัยที่จัดเต็มรอบคันเพื่อความมั่นใจของผู้ขับขี่และผู้โดยสารดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนี้ทำให้ Xpander สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถครอบครัวแต่กลายเป็นรถที่มีความหรูหราผสมความสปอร์ตได้อย่างลงตัวตอบโจทย์ทั้งคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและครอบครัวที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมีความคุ้มค่ากับฟีเจอร์ที่ให้มาเกินราคาคาดว่าราคาจำหน่ายในไทยจะเปิดตัวในช่วงใกล้เคียงกับรุ่นเดิมแต่จะเพิ่มความคุ้มค่าด้วยออปชั่นที่ทันสมัยขึ้นกว่าเดิมใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งที่ใช้งานได้รอบด้านมีดีไซน์สวยเทคโนโลยีครบขับสนุกและปลอดภัยบอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน Mitsubishi Xpander สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับครั้งสำคัญของรถ crossover ครอบครัวที่พร้อมจะมาทำให้ตลาดรถในปีนี้ร้อนแรงขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยใครที่สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะรุ่นนี้จัดเต็มทุกมิติทั้งความสวยความล้ำและความคุ้มค่าแบบที่หาได้ยากในคู่แข่งระดับเดียวกัน